สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะอ่าพัดก็มาอยู่ที่ร้านแสงแดด Health Mart เนาะ ก็สนใจค่ะ วันนี้อยากจะมาลองดูร้าน ขายของเพื่อสุขภาพนะคะว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ว่าจะลองอาหารเขาด้วยค่ะ ตามมาดูนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจค่ะ อ๋อ อืม ว้าว ร้านเขานี่ใหญ่โตดีนะคะ แล้วก็มี สินค้าหลากหลายมากเลย ของบางอย่างเนี่ย ไม่เคยเห็นที่ไหนนะคะ อย่างเช่นที่เห็นเนี่ยนะ ก็จะเป็นเนี่ย เนี่ย อย่างไอตัวเนี่ย สมุนชาสมุนไพร อัญชันชะเอม น่าจะเป็นของป้าเขาคิดเองเนาะ อันนี้น่าสนใจค่ะ เป็นชา พาเยอรมัน อ่า คาโมไมล์เนาะ ผสมเปปเปอร์มินต์ อันนี้น่าทานมากเลย น่าสนใจ อาหารอรหันต์อันนี้ก็ น่าสนใจเนาะ มีส่วนผสมเป็นอาหาร มีส่วนผสมหลายอย่างนะคะ ผงมะละกอดิบ ผงกล้วยหอมดิบ กล้วยน้ำว้า โทษทีค่ะ ผงนมถั่วเหลืองก็น่าสนใจอยู่เนาะ แล้วก็มีของหลากหลายมากเลยอะ ว้าว มีอะไรเอ่ย อันนี้เป็นถั่วอัลมอนด์ดิบ ข้าวฟ่างเนี่ยค่ะ ทานดีนะคะ ข้าวฟ่าง เนี่ยค่ะ ทานดีมากเลย แล้วก็มีเนี่ยลูกเดือยดิบ อืม ของ แล้วก็มีส่วนของหนังสือสุขภาพ ว้าว นะคะ มีหลายอย่างมากเลย มีของน่าสนใจหลายอย่างค่ะ แล้วก็ ว้าว เนี่ยค่ะ ในส่วนของ ซอสซีอิ๊ว ก็มีออกเป็นซอสซีอิ๊วออร์แกนิก เนี่ยค่ะ ของบางอย่างไม่เคยเห็นเนาะ อย่างซีอิ๊วขาวตากวางทอง โอ้โห แบบว่า น่าสนใจดีอะค่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย น้ำส้มสายชูจากน้ำมะพร้าว น้ำส้มข้าว เนี่ยค่ะ ว้าว น่าสนใจอะค่ะ อืม ที่สนใจเลยนะ อันนี้แปลกจังเลย อันนี้ค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย เป็นข้าวแคบ เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวลับแล น่าสนใจมากเลย น่าในความคิดนะคะ ยังไม่เคยลองนะ แต่คิดว่าคล้ายๆกับ ไอ้ ไอ้แผ่นที่ว่าพัน ของ ของเวียดนามอะค่ะ ที่ว่าพันเป็น สลัดสดนะคะ น่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า เพราะว่าเขาทำมาจากแป้งหมัก แป้งข้าวเจ้าหมักเนาะ อืม น่าสนใจ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจเนาะ รู้สึกว่าน่าจะมี อืม เนี่ยค่ะ มีอันนี้มี โอ้ นี่อันนี้ก็เป็นของใช้ ของใช้เนาะเป็นน้ำยาบ้วนปากมั่ง หินเกลือดำภูเขาผสมสมุนไพร อืม เอ๊ เดี๋ยวถามน้องก็นิดนึงนะคะเพราะอยากจะดูเออน้องแล้วตัวที่เป็นข้าวโต๊ะเต้าหู้ยี้อยู่ไหนอะคะ โอเครู้สึกเขาจะมีเต้าหู้ยี้น่าสนใจเนาะแต่ว่าสินค้าหมดแล้ว โอเค เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะมาลองอาหารเขา <laughs> เนี่ยเขามีของเยอะมากเลย ของแบบว่าเพื่อสุขภาพเนาะ แบบว่าค่ะ ยุคนี้ก็ อันนี้ก็เป็นพวกอะไรเนี่ยเป็นน้ำยาล้างจานเอ่ยน้ำยาซักผ้าชีวภาพเนาะ non-toxic เนี้ย น่าสนใจค่ะ เนาะเพราะตัวเองเคยพอตัวเองก็ใช้แบบว่าไม่มี ใช้น้ำยาซักผ้าก็ชอบแบบธรรมชาตินะคะส่วนตัวแล้วนะคะ อาโอเคมาดูอาหารนะเมนูแนะนำของเขาเนาะ ว้าวเขาก็อันเนี้ยความจริงอยากจะลองไอ้เต้ายำไข่น้ำเนาะแต่เห็นน้องเขาบอกไม่มีแล้วก็มีก๋วยจั๊บหล่อฮังกัวก็น่าทานเนาะ โอ้ปูขนมหวาน ผัดไทยข้าวยำอันนี้ มีข้าวแหนมมาข้าวทอดแหนมเนี่ยน่าลอง คือเป็นอาหารข้าวข้าวทอดแหนมเห็ดเนาะเป็นโปรไบโอติกแล้วก็มีโปรตีนที่ชั้นดีนะคะจากเห็ดอันนี้น่าสนใจ น่าสนใจเดี๋ยวลองดูค่ะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูค่ะ อาหารมาแล้วนะคะนี่ก็เป็นยำข้าวคลุกแหนมเนาะ ก็น่าทานมากเลยนะคะดู healthy มากเลยแล้วก็มีผัดไทยเส้นมะละกอ เดี๋ยวจะมาลองทานกันค่ะ แล้วก็ไอตัวข้าวคลุกแหนมนะข้าวทอดแหนมนี่เนาะก็จะมีใบชะพูกับแตงกวามาด้วยเนาะ น่าทานอยู่นะคะเดี๋ยวลองดูน่าว่าน่าจะอร่อย <laughs> โอเคจะมาลองไอ้นี่ก่อนก็ได้เนาะ อ่าใบชะพูเนาะ ใบชะพูกับข้าวคลุกแหนม น่าทานมากเลย แล้วก็เราก็ห่อ ห่อแล้วอุ้ย ห่อทานดูค่ะ ห่อนะอย่างเงี้ย ทานดูอืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม เป็นอาหารสุขภาพอะค่ะ เป็นมังสวิรัติ ก็ดีมากอะค่ะเพราะปกติเนี่ย <coughs> ตัวเองเป็นคนชอบทาน <coughs> ยำนะคะ แต่ข้าวคลุกแหนมที่เรากินโดยปกติเนี่ยเขาชอบใส่หนังหมู แต่อันเนี้ยเป็นมังสวิรัติแล้วเป็นมีเห็ดด้วยแหนมเห็ด ก็ดีต่อสุขภาพนะคะส่วนอันนี้เป็นผัดไทยแต่เป็นเส้นมะละกอนี่ก็น่าลอง จะลองดูนะคะ โอกาสหน้านะคราวหลังมาจะมาลองอาหาร อาหารอรหันต์เนาะ แล้วก็ยำไข่น้ำ <coughs> แต่วันนี้เขาไม่มีค่ะ <coughs> ของทอดนี่ อันนี้ผัดไทยเนาะ ลองดู อืม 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 อร่อยค่ะ อืม ขออนุญาตทานก่อนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม ตอนนี้ก็มาลองของหวานเนาะ ของทางร้านค่ะ อันนี้เป็นของหวานนะ อูเป๋า ก็คือว่ามีส่วนผสมของสมุนไพรจีนเนาะ ห้าอย่างค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีพุทราจีน มีลูกแปะก๊วย แล้วก็มีอะไร เกากี้ มีอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะ ไม่แน่ใจเนาะ ขาวๆเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ มีวุ้นจากดอกท้อ ก็มีประโยชน์ต่อสายตาบำรุงสมอง แล้วก็คอลลาเจนจากพืชก็ช่วยเกี่ยวกับผิวพรรณเนาะ มาลองทานดู ก็อร่อยดี โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองจะขออนุญาตทานต่อนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมค่ะ